สวัสดีค่ะ ไร้ปาฏิหาริย์ กาญจนาศิลปอาชาแจ้งข่าวฟ้าใสล้มแล้ว หลังถูกน้ำป่าพลัด จนต้องว่ายน้ำไหลลงไปทางอุโมงค์ผันน้ำ กรณีปฏิบัติการช่วยเหลือช้างภายในศูนย์บริบาลช้าง อำเภอแม่แตงที่ถูกน้ำพัดถล่ม ต้องเร่งอพยพช้างภายในศูนย์อย่างเร่งด่วน ขณะที่น้องแสงเดือน ชัยเลิศผู้อำนวยการศูนย์บริบาลช้างและประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม และเจ้าของศูนย์ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยขณะนี้มีรายงานว่ามีช้างภายในศูนย์รวมถึงสัตว์ชนิดต่างๆ ถูกน้ำป่าพัดไปซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการช่วยเหลือและค้นหา เมื่อช่วงค่ำวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา เพจ Elephant Nature Park มีการอัปเดตว่าขณะนี้ช้างหนึ่งเชือกฟ้าใสได้ว่ายน้ำไหลลงไปทางอุโมงค์ผันน้ำ ใครพบเห็นรบกวนแจ้งที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม ห้า สอง แปด เก้า สอง และ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง หก หก แปด ล่าสุดวันที่ ห้า ตุลาคม กาญจนาศิลปอาชาได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าผ่านเพจเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าสู่สุคตินะลูก ฟ้าใส ป้าเคยเจอหนูบ่อยๆช่วงหนึ่ง ทั้งนี้มีประชาชนเข้ามาแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย พร้อมขอให้ฟ้าใสกลับไปสู่ดาวช้างอย่างมีความสุข ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ